ไปบ่ได้พี่น้อง สวัสดี 500 ท่านครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีบีพี่น้อง สวัสดีบิ๊กเอ็มครับ สวัสดีแม่ไอรินครับ สวัสดีแม่วัชรีครับ สวัสดีแม่สุพรเปลืองเวทครับ ป้าดคอมเมนต์หลายอ่านบ่ทันเลยแม่ คอมเมนต์ไหลลุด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 เลยนะครับ อุดรฝนตกแม่ ท้องฟ้ามันปิด บัดนี้มันตกแบบรินปล่อยๆ รินเป็นย่อยๆ แม่ มันบ่ได้ตกแฮง มันตกพอแต่รำคาญครับ น่าจะสนามตรงนี้นะครับ ฝนตกเด้อพี่น้องนะครับ สวัสดีแม่ปานินทางอุบลกะตกคือกัน สวัสดีคุณย่าระเบียบ 26 29 พายุเข้าว่าซั่น ไอเสียงเขียว จันทบุรี บ่าวนนท์แม่นหยังนี่ ขอนแก่นตกเบิดมื้อเลย โอ้โห ตายแล้วพี่น้อง ตายแล้ว มื้ออื่นบ้านโคกศรี เมืองขอนแก่นพร้อม สวัสดีบ่าวนนท์ ฝนตกแรงไหม ตกปรอยๆ ครับ นี่หัวหน้าแจ้งแล้ว แสดงปกตินะครับ เอามาเตรียมความพร้อมมื้อแลงนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ ตอนเย็นนะครับ หัวหน้าแสดงแจ้งในกลุ่มแล้วว่าเจ้าภาพบ่ได้ยกเลิก แสดงปกติ ก็จักหน่อยฝนก็เซาดอกแม่นะครับ คิดว่าเพราะว่าท้องฟ้ามันใสๆ ขึ้นมาแล้วนะครับ มันบ่ได้ครึ้มปานนั้น โกสุมตกทั้งวันเลย ขอนแก่นเมื่อวานก็ตก สู้ๆ จ้า พายุเข้าอีสานว่าซั่น แม่แหม่มผ่องศรีสกลก็ตกคือกัน ฝนตกไป ไปเลย <laughs> สวัสดีแม่ฝ้ายครับ แม่การมณี แม่ทาดาพร บึงกาฬก็ตก แฉะเลยทีนี้ ปราจีนก็ตกริน ไผขับรถให้บอส บ่าวนนท์ แม่นุ่มแบงบ่ มื้อวานเอารถตู้ซ้อมาครับ รถตู้ที่ซื้อคันใหม่ครับ อ้ายไปขอนแก่น ไปนอนอยู่ขอนแก่นครับ มื้อนี้ซ้อมีงานที่ชัยภูมิครับ ลงได้คือเก่าแม่ เต้ยคือเก่านี่ล่ะ หมอลำใจเกินร้อย หมอลำขวัญใจพญาแถน บัดหมอลำบ่มาฝนบ่ตก บัดหมอลำมานี่ฝนสิตก บ้านใดแล้งให้มาจ้างหมอลำ บัวใหญ่ครึ้มเบิดมื้อ อุดรที่ไหนคะ วันนี้อยู่ที่สนาม อบต. หนองนาคำนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี พี่น้องเอ้ย มายามพี่น้องทั้งอุดร สกลนคร แล้วก็หนองคายเนาะ บึงกาฬเนี่ย แถวนี้ติดละแวกแถวนี้นะครับ ติดละแวกแถวนี้ ฝนตกรินสิเล่นได้บ่ เต้ยคือเก่าเด้อแม่นะ เจ้าภาพบ่ได้ยกเลิก หัวหน้าแจ้งมาแล้ว ฉะนั้นอีแม่ก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ มักเต้ยนะครับ มักม่วน อุดรมักม่วนอยู่แล้ว หมอลำม่วนบ่ม่วน หมอลำน้อย หมอลำซิ่ง หมอลำรถแห่ เต้ยอย่างเดียว เมืองอุดร อุดรมักม่วน อุดรมักจ้างหมอลำ